สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาจับสองสูตรชนกันชนแล้วต้องมาถ้าไม่มาก็จับวินมาดูเลยครับสูตรแรกวันนี้ได้หกเจ็ดแปดสูตรนี้ได้ศูนยหนึ่งสองไม่ชนผลออกเก้าศูนยหก สูตรนี้ได้สูตรนี้เข้า6สูตรนี้เข้า0ก็เข้า0 6งวดต่อมาสูตรนี้ได้9 0 1สูตรนี้ได้1 2 3่สูตรนี้เข้าที่1สูตรนี้เข้าทั้ง3ตัวแสดงว่าชน1 1มา100%ครับ ก็เข้าไปที่3ตัวเลยครับวัดถัดไปสูตรนี้ได้2องสูตรนี้ก็ได้901มันไม่ชนก็จับชนกันก็ออก90้สา ว่ถัดไปสูตรนี้ได้6 7 8 <c oughs> สูตรนี้ได้2 3 4สูตรที่เข้า2สูตรที่เข้า7ผลออก2 7 2ก็เข้าครับว่าถัดไปสูตรนี้ได้ห้าหเจ็ด สูตรนี้ได้2 3 4สูตรนี้เข้า2สูตรนี้ก็เข้า7เหมือนเดิมผลออกตัวเก่า7จสองตัวเก่างวดถัดไปสูตรนี้ได้5 6 7สูตรนี้ก็5 6 7หกเสนกันทั้ง3ตัว ผลออก605เข้า2ตัวเข้า5กับ6มวดถัดไปสูตรนี้ได้890มาดูสูตรนี้012สูตร890กับ012ชนกันที่0ผลออก ห้าสามศูนย์มวดถัดไปสูตรนี้ได้สามสี่ห้าสูตรนี้ได้ห้าหกเจ็ดชนกันที่เลขห้าผลออกสี่ห้าสาม ่วนที่ห้านี่เข้าเลขห้าอันนี้เข้าสามตัวสูตรนี้เข้าสามตัวเอาเต็มคาราเบีวเลยสามตัวงวดที่ผ่านมาหกเจ็ดแปดสูตรนี้ได้หกเจ็ดแปดสูตรนี้ได้ศูนย์หนึ่งสองไม่ชนครับไม่ชนก็จับประกบกันเลยครับผลออกเจ็ดแปดสองอันนี้เข้าสอง อันนี้เข้าเกับ8ปวดนี้ครับสูตรนี้ได้ห้ากเสูตรนี้ก็6กเชนกันที่6กับ7สแสดงว่า6กับ7มาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับให้ f อีเอาไปพิจารณาไปรูด6รูด7ได้เลยครับ มาชัวครับ6กับ7มาตัวแน่นอนหรือไม่อาจจะมาทั้ง3ตัว2ตัวก็ได้ครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ